ต้นตีนเป็ดหรือต้นพญาสัตบรรณนะคะที่มีออกดอกกันเยอะๆมากในฤดูกาลนี้เนี่ยกลิ่นมันทำให้เราเวียนหัวก็จริงแต่ว่าตัวกลิ่นนี้ไม่ได้เป็นสารพิษ ต้นพญาสัตบรรณจริงๆมันก็ไม่ใช่ต้นไม้ประจำถิ่นของบ้านเรา มันอยู่มาจากทางอินเดียทางทางโซนอื่นๆนะคะนำเข้ามา และด้วยอากาศที่ผิดปกติไปจากเมื่อก่อน ก็ทำให้ช่วงเวลาของการออกดอกเนี่ยมันอาจจะออกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้ตัวกลิ่นมันก็จะเพิ่มขึ้นส่วนมากประชาชนทั่วไปจะรู้จักต้นตีนเป็ดในชื่อของพญาสัตบรรณใช่ไหมคะต้นพญาสัตบรรณส่วนมากก็จะรู้จักในในแง่ของเอ่อการเป็นต้นไม้ที่มีกลิ่นที่ทำให้เวียนหัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้นไม้ในประเทศไทยที่ชื่อว่าต้นตีนเป็ดเนี่ย มีมากกว่า ยี่สิบ ชนิดนะคะมันมีทั้งชื่อที่เป็นเอื้องตีนเป็ดหรือว่าสมอตีนเป็ดอะไรอย่างเงี้ยก็มี ชื่อของตีนเป็ดหลายๆต้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับต้นตีนเป็ดที่เป็นพญาสัตบรรณเนาะแต่ปรากฏว่าเราก็จะเจอว่ามีข้อมูลที่ เอามาผสมกันระหว่างตีนเป็ดชนิดต่างๆนะคะแล้วก็ทำให้ข้อมูลของต้นพญาสัตบรรณหรือว่าต้นตีนเป็ดเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปบ้างค่ะและจริงๆแล้วเนี่ยตัวต้นพญาสัตบรรณเองเนี่ยหรือว่าต้นตีนเป็ดเจ็ดง่ามเนี่ยเขาก็มีประโยชน์นะคะคนสมัยก่อนเขาจะเอาลำเอาตัวเนื้อไม้ของพญาสัตบรรณเนี่ยมาทำกระดาน ชื่อภาษาอังกฤษเขาก็เลยเป็นถ้าแปลออกมาเป็นภาษาไทยก็คือต้นกระดานต้นกระดานดำ <laughs> blackboard tree นะคะซึ่งในในปัจจุบันเนี่ย มีการศึกษาเรื่องของการเอาพวกเปลือกของต้นเนี่ยมาทำยา นะคะแต่ในในแง่ของดอกไม้เนี่ยดอกตีนเป็ดเนี่ยไม่ได้เอามาทำยาอะไรส่วนใหญ่ก็เป็นน้ำมันหอมระเหย ต้นตีนเป็ดหรือต้นพญาสัตบรรณนะคะที่มีออกดอกกันเยอะๆมากในฤดูกาลนี้เนี่ยกลิ่นมันทำให้เราเวียนหัวก็จริงแต่ว่าตัวกลิ่นนี้ไม่ได้เป็นสารพิษ แต่การดมในระยะเวลานานหรือว่าเป็นปริมาณมากก็อาจจะส่งผลต่อประชาชนนี่แหละแต่ก็ไม่ใช่ว่าต้นนี้จะทำให้เกิดพิษนะคะข้อมูลณตอนนี้ต้นนี้ไม่ใช่ต้นไม้พิษนะคะดอกของต้นตีนเป็ดมันบานพร้อมๆกัน แล้วมีกลิ่นแล้วก็ผู้คนได้กลิ่นมากๆก็บอกว่าเวียนหัวใช่ไหมคะก็ลองค้นข้อมูลดูก็เจอแค่ว่าเป็นสารกลุ่มน้ำมันหอมระเหยนะคะแต่ ในปริมาณที่น้อยๆก็จะไม่มีปัญหาอะไรพอปริมาณที่มากๆพอดมแล้วก็เหมือนการดมน้ำหอม ที่เข้มข้นกลิ่นของต้นตีนเป็ดเนี่ยจริงๆไม่ได้มีผลตัวกลิ่นของต้นตีนเป็ดไม่ได้มีผลโดยตรงกับผู้มีโรคประจำตัวอะไรแต่สำหรับคนที่แพ้เกสรคนที่มีอาการภูมิแพ้อันนี้ถือว่าต้องระวัง ไม่เฉพาะต้นตีนเป็ดแต่ว่าเป็นเกสรของดอกไม้นะคะกลิ่นพวกละอองเกสรนะคะจะจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดอาการภูมิแพ้ นะก็จะทำให้เกิดอาการอะไรคะน้ำมูกไหลน้ำตาไหลนะคะ ไม่สบายไอจามอะไรอย่างเงี้ยต้องกินยาแก้แพ้ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นละอองเกสรของต้นตีนเป็ดหรือต้นไม้อื่นๆเขาก็จะต้องระวังอยู่แล้วในช่วงเวลานั้นก็อาจจะต้องใส่แมสใส่หน้ากากนะคะเพื่อป้องกันละอองของเกสรที่จะเข้าสู่จมูกนะคะเข้าสู่ร่างกาย ในลักษณะของคนทั่วๆไปโดยมากก็จะรู้สึก คลื่นไส้อาเจียนอันนี้เป็นเป็นเรื่องของกลิ่นที่มันเยอะเกินไปพอมันปลูกเยอะๆรวมกันก็กลายเป็นว่า พอออกดอกพร้อมกันพอมาดมในเวลาเดียวกันก็กลายเป็นว่า ได้ได้กลิ่นในปริมาณที่มากก็กลายเป็นว่ากลิ่นเหม็นขึ้นมาพอกลิ่นที่เหม็นมากๆก็จะไปกระตุ้นให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ บางข้อมูลบอกว่าตีนเป็ดมีไซยาไนด์อันนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องสารไซยาไนด์เนี่ยจริงๆพบได้ในพืชทั่วๆไปแต่ว่าไม่ได้มีในปริมาณที่สูงจนถึงระดับที่จะเป็นอันตรายแล้วก็ถ้าเอามาทำเป็นสมุนไพรหรือเป็นยาก็มักจะต้องมีการปรุงแล้วก็ตัวสารไซยาไนด์ก็จะหายไปหมดแล้วแต่ว่าจะมีสารที่เป็นพวกน้ำมันหอมระเหยแล้วก็มีสารกลุ่มอื่นๆพวกอัลคาลอยด์เท่าที่ทราบนะคะต้นต้นตีนเป็ดที่เป็นพญาสัตบรรณเนี่ย จริงๆเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้เป็นต้นไม้มีพิษนะคะเป็นต้นไม้ที่มีประโยชน์เลยล่ะนะคะแต่ว่าจะมีต้นตีนเป็ดอีก สองสามชนิดที่เราเราเราทราบแน่ๆแล้วว่าเขามีพิษตัวยางเขามีพิษก็คือต้นตีนเป็ดน้ำกับต้นตีนเป็ดทราย ซึ่งทั้งสองต้นนะตีนเป็ดน้ำและตีนเป็ดทรายเนี่ยอยู่ในวงเดียวกันนะคะกับต้นพญาสัตบรรณหรือว่าตีนเป็ด แต่เราเรามีข้อมูลว่าตีนเป็ดน้ำตีนเป็ดทรายมีสารพิษสารที่มีฤทธิ์ต่อหัวใจ นะคะเราเรียกเป็นสารในกลุ่ม cardiac glycoside แต่ว่า พญาสัตบรรณเนี่ยเราไม่มีข้อมูลว่ามีต้นมีมีสารนี้อยู่ ส่วน ต้นตีนเป็ดที่เป็นที่มีพิษนะคะแล้วก็มีการเอาข้อมูลของต้นตีนเป็ดที่มีพิษเนี่ยมาบอกว่าพญาสัตบรรณเนี่ยมีมีความเป็นพิษด้วยนะคะต้นตีนเป็ดพญาสัตบรรณมีเป็นพิษเนี่ย อันนี้ก็ต้องต้องชี้แจงว่าอันนั้นเป็นคนละต้นต้นที่ต้นตีนเป็ดที่มีพิษเท่าที่โด่งดังหน่อยก็คือตีนเป็ดน้ำกับตีนเป็ดทรายค่ะสองต้นนั้นอะ ตัวเมล็ดตัวยางของต้นเนี่ยมันมีสารที่เป็นสารที่มีฤทธิ์ต่อหัวใจ นะคะการได้รับเข้าไปการกินเผลอกินใบปกติต้นไม้สองต้นนี้เป็นไม้ประดับไม่ได้เอามากินไม่ได้เอามารับประทานอะไรอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามีการกินเข้าไปก็ อาจจะทำให้หัวใจวายอาจจะทำให้หัวใจเต้นผิดปกติก็ต้องไปพบแพทย์